อู้ออกซ้ำออกไปสองตัว มาอีกแล้ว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  มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับไปแล้วโอ้ยมาแล้วเกือบออกได้ ปึ๊บ มาแล้วโดดแล้ว โดดแล้วครับโดดแล้วครับ
ยังพอสิบโลอ่ะ น้อยๆซ้ำนั่น
โอ้โอ้ สามตัวสี่ตัวทั้งตะเพียนครับ
ตะเพียนซุนแห้งคือหลายอันตะเพียนน่ะ
แต่ที่ว่าไปอยู่ท่าอีจู้ท่าอีแมวแล้วล่ะเนาะ หาเอาโพสน่ะ
อืมก็ซูนเหง ตัวสีใหญ่ๆชนแรง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ดินแรงดินแรงครับ ดินแรงครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจับเรื่อยๆอยู่ครับปลานิล
โอ้
ปลาหน่อยอุ้ยอุ้ยโดด อุ้ยมาอีกแล้วหลายตัวหลายตัวฝูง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  คลื่นแรงครับคลื่นแรง ผู้ชมอย่าเมาคลื่นนะครับ เพราะว่าคนยกยอก็ไม่เมาตากล้องก็ไม่เมา คลื่นแรงมากเพราะช่วงเย็นๆ ตอนเช้าตอนมาอากาศดีๆตกเย็นอากาศ เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยครับวันนี้ ปรับตัวไม่ทัน
ว่าเราที่มาไก่เท่าเฮาบ่ล่ะ
ปุ๊บ ปุ๊บ
โพสเวลาผุดโพสบ่หางมองอีจู้ที่ไป
ปุ๊บ ปุ๊บ
ดีบ่ดีเราบ่อยู่ไก่เท่าเฮาซะแต่มื้อนั้นเราก็ยังบ่ไก่เท่าเฮา
ป่ามันง่ายทางปะ
เออ
ง่ายขึ้นมา
จากจากประมาณน้ำมันก็เข้ามาพี่
อืม
มันก็ไปเรื่อยไปไปแล้วผุดอ่ะจู้อีกกลุ่มนึงอ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วฝูงหนึ่งฝูงหนึ่ง ฝูงหนึ่ง ปลาฝูงยังมาให้เห็นเรื่อยๆอยู่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโดด
ตัวเดียวสามตัว หนึ่งสามเส้นเครื่อง
สามเส้นครึ่ง ปึ๊บวู้โดด มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ฝูงน้อยๆครับ แดดออกแล้ว ช่วงบ่ายนี่อากาศ
นี่
อึมครึมนะครับ
เนี่ย
กำลังเห็นแดดนี่แหละครับ นะแดดแล้วก็บด
ระดับต้นยา
ขึ้นห้องมาเสียครับ
ปึ๊บโดดปึ๊บโดด สี่เซนมีครับ ขึ้นสี่เซนมี สามเซนครึ่งมี เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆยังมีเวลา
แบบอ่ะ
หืม
ของไฟพ่อเนี่ยแหละ
อืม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 สองตัว
ของนี้เองเหรอดิ้นตัวมตัวมคือแท้
มาอีกแล้ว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 ฝูง ฝูงฝูงฝูง มันจะใส่สามเซนครึ่งนะปลานะ
น้ำมันจะเพียบเพราะน้ำ
สามเซนเนี่ยปลาสามเซนไม่ค่อยเข้าแล้ว ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย
ไปไหนมันก็
ตัวใหญ่ก็มี
เลิกเสมอ
อุ้ยตัวใหญ่ก็มี อุ้ยตัวใหญ่มาแล้วตัวแก้วอ่ะ ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วตัวแก้ว ปลานิลแก้ว ปลานิลต้มปลาร้า กำลังได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ศูนย์อุ้ยเก็บออกได้ อุ้ยตัวใหญ่ซะด้วย เกือบออกเกือบออก ฝูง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 
ก็ว่าที่หาคนยืนก็เจ้าอันบ่มี
ต่อไม่พุ่นละ
อืมอืม อืม
นี่ลงไฟโลด
หนึ่งตัว มันเกาะอย่างขาดได้ยังไงล่ะใส่หุ่น
จัก
โมเมนมันบด บดต่อกันตั้งแต่ ซื้อมาพุ่นเลย
อืม
โดดแล้วโดดแล้ว มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ปลาก็จะมีหลายไซส์นะครับตั้งแต่ สามเซนครึ่งถึงห้าเซนแล้วแต่จะ ปลาจะมาแล้วแต่จังหวะ ปึ๊บดูออกซ้ำอู้ออกซ้ำออกไปสองตัว มาอีกแล้ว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 พี่น้องมาอีกแล้วครับปลาฝูงปลาฝูง ไซส์สวยๆเลย ไซส์สวยๆเลย
สวยทั้งนั้นเลย มีแมวไปมั่ง
เนาะสามเซนก็บ่แม่น ปลาสามเซนครับปลาที่สามเซนครึ่งนะส่วนมาก สามเซนครึ่งสี่เซน มาเป็นฝูง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ สองตัว อืมอืม อืมมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ใส่สวยๆก็มีครับ
น้ำขึ้นรถคนไหนจู้
เลือกกระเถิบ ซ้ำกันละ
ยืนกันอยู่ไสเนาะเลยมาเบิ่งตอนเขายืนกับ ตัวเดียวแค่นั้นละแต่
เด้เด้ สามตัว มาเป็นรอบๆครับ หาฝูง รุ่นไปเรื่อยๆท่านี้นะวางไปวัดดวงไป ยกสุ่มยกสุ่ม ปึ๊บโดดออกไปแล้วโอ้ยมาแล้วเกือบออกได้
ตามอยู่ตะปุ่นกับจู้วิได้
ปลาต้มปลาร้าได้มาอีกตัวแล้ว
โอ้
ได้มาอีกตัวแล้ว
จะอีตอบว่างไหนเนาะ
ได้มาอีกตัวแล้วครับวันนี้วันนี้ได้สี่ตัวแล้ว ปลาต้มปลาร้า ปลาแกงปลาแกง มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ฝูงฝูง ผมก็เริ่มอยาก แห้งแน่ครับช่วงแรง ปึ๊บ สองตัวครับ
สี่
จะฝูงไง
ก็ขึ้นมากูใจคือเก่า
อยู่โดนๆดิ
นั่นนั่นเหรอว่าอู้โอ้ยกันหมอมาน้ำกูกูถูกห่วงลูก
ในเวลาแล้วครับมือเนี่ยมาครึ่งมือวันที่อยู่เดินก็อยู่บ่ได้ครับหนาว ตกตกแรงมา หนาว ก็คือตอนเช้าตอนมาฮอดสายๆตอน สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่อากาศอุ่นดี เพราะช่วงบ่ายมาก็เริ่มรู้สึกว่าล้มแล้วก็มีขี้ฟ้าครับมื้อนี้ แล้วก็หนาวเย็นยอก็เริ่มหนาว เลยต้องขึ้นละเดี๋ยวมาสรุปปลากันครับว่าได้จากโล ของยายลาเลาะยกอยู่ล้อรถบ่ไปใส่ มือนั่นก็ได้หลายกว่าเขา มือนี้ก็จะได้หลายอยู่นี่ครับ ยายลาได้สิบเอ็ดกิโลนะครับ มาครึ่งวันกันมาสายครับช่วงเช้าติดธุระ ยายลาได้สิบเอ็ดกิโล ปลาก็คือเก่าแล้วครับปลาไส้สามเซน เป็นปลานิลแห้งนะครับเมนู ปลานิลแดดเดียวปลานิลแห้ง ออเดอร์หลายครับมีคนสั่งหลาย ส่วนไปเอาปลานิลใหญ่บ่ไปเส้นย่อ เสี่ยวปลานิลไปเฮ็ดปลาแห้ง ก็ได้ตั้งใจแล้วครับ สิบเอ็ดกิโล
ป่าปะท้อมือนั่นเตะนี่ละ
เส้นยอกำลังขึ้นมากระมักยกเครื่องมือเนาะมือเนี่ย กระเที่ยงเราเขายกย้อเนาะมือเนี่ยไม่ได้ยกเบิดมือ
ไปอย่างมันขึ้นพี่
เดี๋ยวหิวซ้อยเดี๋ยวหิวซ้อย ยายปานี ไปปานีลงยอเล็กกว่าเขานะครับ
เว้ย
ปลากันไล่ๆกันละเดี๋ยวนะปลายายปานี
เอาก็เรียกว่าป่ามันอยู่พี่ก็อยู่
ยายปานี สิบหกกิโลนะครับ สิบหกกิโล
ผมไม่หยิบแมว
นี่ยายเขียดมากับเขาครั้งแรกหมานเลย ยายแมวกำลังขึ้นมา
ยายแมวขึ้นไหว
ยกไหวบ่ยกไหวบ่ ยายแมว <laughs> ปลาเซียนแมวนะครับแมวไม่มา เซียนทองไม่มาเซียนแมวก็กินปลาเหมือนเดิม
ใช่
ได้ยี่สิบสองกิโล ปลาเก่าก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ เซียนแมวมาเอาปลาใหม่ไปอีก
ตัวงามก็อันนี้เลาะเลาะนั่นเนาะ
นี่ของเซียนจุ ปลากับตัวงามเนี่ยใส่
ใส่นี่งาม
ใส่สามเซนครึ่ง ปลา
เต็มเครื่องอะเนาะ
อืมใส่งามดี ยี่สิบสองกิโลนะครับเซียนแมว
จู่ก็ได้ พอเจอเหรอ
ของเซนจูได้สิบเจ็ดกิโลครับวันนี้ สิบเจ็ดกิโล ได้ปลาเคียวอยู่มือเนี่ยตัวงามมีอยู่
ลงไปเนี่ยมันกูลงไปเนี่ยเพียงคือเป็นบาถึงตอนเนี่ย
เจ็ดกิโลหมานครับมือนี่ครับเส้นยอมาครึ่งมือยกยองแต่เที่ยง มาสวยครับแต่ว่าก็หมานอยู่
ย่างไปย่างไปแล้วคือคู่ล่ะ
หลายอยู่ ปลากระไส้ที่ประมาณนี้แล้วครับ เห็ดปลาแห้ง หมายมือนี่ก็เคลื่อนลำตะคองแล้วครับหมานที่ก็แล้วครับเส้นย้อมือนะ มาถึงหมายก็ เที่ยงครับ เที่ยงพอดีกินข้าวเที่ยงแล้วก็ลงครับลกยกย้อเครื่องมือ เส้นแมวแบบ กินป่าที่ก็แล้วครับได้ตั้งยี่สิบสองกิโลได้หลายกว่าหมู เส้นจูได้สิบเจ็ดโลยายลาก็ได้สิบเอ็ดกิโลยายปันนี้ก็ได้สิบหกโลครับยายปันนี้ได้หลาย ยายเขียดเพิ่งมาขอเท่าแรกก็ได้ ไปแปดโล หมานนี่นะยกยอเครื่องมือ ปลาก็เป็นปลานิ้นแล้วครับปลานิ้นใส่หน่อยใส่เงี้ยปนกันไปเห็ดปลานิ้นแห้ง ปลานิ้นแดดเดียว คลิปหน้าสิไปหาคลิปยังไงได้ไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อในคลิปหน้าครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละสวัสดีครับ